ายดีพี่น้อง กูอยากปบไปอยู่ไหนงไหหน้าอีกเด้
กินน้ำแดง
ให้กินสักอย่าง
สบายดีพี่น้อง
ไปอยู่ไหหน้าแต่
มากินตัวไหน
แบบบ่ได้ยินเสียงหยังเลย
เอาสิกินก่อน
มีแต่ไปหัวควันพ่อใหญ่โคตร
สบายดีปลาลุงแล้ว
บ่จักเว้าไทยเว้าลาวสลับซับซ้อนอยู่
พ่อเอ้ย
พ่อ
เบาเบาเบาก่อนมัน
ไปทางไหนเลย
เบาก่อน
สบายดีป่าลุงกินข้าวน้ำลูกอีเด้อ
เด้อตายไก่เจ้าเขาเจ้าบ่กินพร้อมในกระตานะ
เดี๋ยวจะเอาใหม่
หมดกระเคาะอะไรเฮ้ยเนาะคันอยากกินเฮ้ยบ่อยากเลยครับมันจะอยากเท่านั้นแหละเนาะหมดกระเคาะเอาแล้วเฮ้ย
แข็งของ
ในตู้เนี่ย
ไปดีเนาะตามกันเลย
หน่วยแข็งเข้ม
นัวนะเฮ้ยพอดีเลยสำนัก
บัดไข่ป้องกัน
มันได้ยังวะแบบประสาทแตกประมาณประสาทแตกกับปานจะสู้อัดขึ้น
กักว่าโอ้ยร้ายจะเนาะน้อง
โผน
มาไว้ มาไว้บอกกินเขาไว้ ไปไป กินแต่ของกินในดอกนะโอ้โหเวอร์
เอาใส่ก่อนเขาเขาเขายายดีช่วงไหนกินจะมือเดียว
ไอ้บอก ไอ้บอกกินแล้วกันบอกกินข้าวเลย
อ่อมไก่พี่น้องอ่อมน่องไก่พี่น้อง เมนูนี่ กำลังสิเคยได้กินพี่น้องสาวน้ำมนต์เฮ็ดสู่กิน
อืม
อันนี้น้ำมนต์ เมนูครั้งแรกได้อ่อมน่องไก่นะ เองบ่ได้เคยกินนะเองบ่ได้อ่อม
ออมไก่หลานเนาะแห้งแสบ
อ่อมยังเฮ้ย
ออมไก่อันนี้แห้งแสบ
แม่นะลูกกินยังกันนะ
เดี๋ยวมาตีอ่ะ
อ่านี่ฉัน
ล้างแถวโลดได้
สบายดีพี่น้อง อีโดดกัดคออีกกี่ อร่อยนะ ผู้ที่ว่ามึงออกมากินแต่เรื่องแรกออกเนี่ยมื้อเช้าเนี่ยก็สิผักเนาะไม่ได้หิวข้าวนะอืม ดีนะมน
สื่อครับนะครับ
กูไปจ้างในเห็ดเนาะกูก็มีแต่ทอด พัดกับบ่ได้พัดได้เถอะ ทอดกะปิ
อบเป็นหนองแห้งแสบเดี๋ยวเขาอบบอกฝัก
ว่า
แบบว่าหนองแห้งแสบ
โอ้ยเพชรนะ
เบิดแล้วน้องไก่เบิดแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวมึง
บ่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 กินข้าวอีก
เคยชื่อที่แต่ตอนอยู่กรุงเทพ
เราก็แสบมัน
อันบ่กินข้าวออกแล้วลูก ไป ออกไป อาบ
เอาเขาด้วย
อีพ่อก็กินได้อะไรอันนี้ก็อบมันบ่แม่นอันนะมันบ่ได้แม่นทอดอ่อมไหม
อืม
กินได้กินได้แต่กันเราอยาก
อืม
มันก็คือหอมโป๊ก
โต๊ะของเจ้ากลางคืนเนี่ย
คือของอ้อมกบก่อนเลย เบิดจ้ะ อืมอยากนอนรถจังมาให้มันจางๆแซ่บเนาะ
คนที่แซ่บ
อืม นั่นมาหู เนาะ
อะไรบ่
เหมือนเดิมมันไปเลยมันทำทางนี่ไปละ
มันแบบยังเห็นมันอยากมันลงจังหวะ นี่มาไอ้ทีนี้กันธรรมดาเนี่ยขับไปยัง
อืมพองหายพองหาย เนี่ย
เขาไม่กิน กินกับใบเกลือ
ลูกข้าก็เด้อ
เอาเอาน้ำมันตันเลยมันเลย
แบบเหงาอ่ะ
มาขูดหนาคนที่แสบเลย
บ่ ดิสแฟนเอาจนจนบาดนี่นี่นี่ นั่งจนออกเลยไอ้นี่
บอยกี่หายสิทน
แปลนบ่จ้ะ เนี่ยเผ็ดได้หรอ
กี่กระห้องแล้วกี่
บ่ไปหรอกบ่ไป
ทำด้วยยุ่มผมเลยหนึ่ง บาเล ยุ่มมาจอง
อย่าไป มากินก่อนจ้ะ
นี่แกงสวนเนี่ยไป
กินกันกินกัน กินกัน
ยินดี
เอามาเอามา
เอา
ไปไป
ข้าวก้อยจู
เดี๋ยวเซ็นมือให้มา
นั่งในหมอเป็นเรื่อง
เซ็นมือ
เช็ดมือก่อน
โทรศัพท์น้อง
ฉาก
ไปบ่เอาบ่เอาไปไป
ขอโทษครับ
ไป ไปไหมคอยย่างเด้อคอยย่างเด้อ
อืมอืมอืมเอาไป
ไปใจลูก
ไปแล้วสิไปตีกัน
เกิดไป
โอ้ยจะเป็นนางหัวใจก็
กำลังว่าวิทย์
ค่ะ
ก็ดี
ด้อมอยู่
กำลังว่าวิทย์แล้วคุณจะกินสบายสบายใจ นิบอีกแล้ว ชีวิตพอลูกอ่อนนี่เป็นอะไรเนี่ย ไปลูก อันนี้ไปให้เอามาเสร็จเอาเสร็จแล้วลูก ไปแล้วกูไปอาบน้ำอืม เอาเข่าใช้ที่จุเข่าใช้นี่หรอกอ่ะ
อ่ะ
มัมเด้อมัมไหม มัม
มัม
เออมัมลูกมัมมัม
มัม
มัมเข่าใช้พร้อมก่อนเอาเข่าใช้ก่อน
แล้วเขา
เข่าใช้ก่อนลูกใช้เข่า
เจ้าของในมือนั่น
เอาเข่าในมือนี่ มัมก่อนลูกมัม
อยากนอน เขาก็ยังจะตาลูกมึงเอ้ย
มันไม่เผ็ดนะ
หกนาทีแล้ว
กินนั่งกินแบบสบายใจมันก็สบายยักหรอก
อย่างอีกคนนึง
เรียกว่าดีแลนด์คือน้ำก้นมันเร่ง
เขาคือดูอยู่พี่บอกเสืออยู่พี่
อืม
เสือแสบ
ทำนะเขา
จงไว้แต่อีพอก็บอกเลย
เขาอีตูทำไง
ไปทักให้ได้ไหม
หมอก็เร่ง มือได้มันจะออกไปหมอ
มันออกคู่กับเขาแล้ว
อืม อืมอืม
เสือไม่ค่อยมักปานใดดอก
เรียว
คนนั้นมากันตอนสองคน
เห็ดขัวขับหนึ่งเห็ดออมขับหนึ่ง
อืม
เบิด
ดีแล้วแต่ผมเคยกินเลย
เบื่อมัน
อืมครั้งแรกได้กินอ่อมไก่
อืม
อ่อมไก่เป็นโตกัน ก็ยังบ่ได้เคยกินอันนี้ไปให้กันเนาะ
เครื่องมันบกครบแล้ว
ถ้ามีไตปะเสียจะแสบเลย
ของออมมันบ่หลาย
พักอ่ะ
ของออมมีแต่บักเขือ มีมีหยอดบักออมบักอื้อโหยแห้งแสบ
อืม
บ่
อืม
หยอดบักบวบ
มันบวบ
แห้งแสบ
ครับกันดอก
บักเขืออ่อนมาแสบเลย
มันก็หลายเมนูค่ะเนาะ อยู่ใช่กับใหญ่มึงเมื่อแล้วมึงอยู่เห็ดเลย
ไม่เมื่อไงเหรอ
อ่าประมาณครึ่งเนาะ
อืม
แต่บางกับพันเบิ่งเนาะ
อืม
แต่บ้านก็พระระเบิดแต่เห็นแน่นอนสวัสดิ์เลย
อ้าไปเดียวบ่อยนะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ไปเรียนเบิ่งมาสิ
ได้เลย
สิพาไปกินเนี้ยก็เนี้ยก็ อู้พอเสียวถึงใจแน่นอนรับรอง
เราปั่นเราปั่น
ไม่แม่นเราปั่นเราส่ง
อืม
เจ้าหลดได้กินได้แบบโอ้ยพอเสียวเอ้ยถึงใจจะผักโลด
กินแล้วก็มากเลยบ่
เห็นเขากินเราเว้ย บ่หูกันมันเคยกินสิไปลองครั้งแรก
เดี๋ยวนะเอาตาไงเนี่ยเอาเอา
เห็นเขากินเห็นเขาสั่งผู้เขาเจ้าน่ะเด้ผู้เขาเจ้าแบบมีเงินแน่เด้
หมักไม้ร่วมนะ
อืม
เขาจะไปเขาจะก็สิสั่งกินได้เว้ย้
ไม่ใช่ลูก โอ อืม
เพียงไปกันแต่แน่บ่ได้ไปไปจังลูกจังเต่าโพดสิไปสิกินเบิดจ่อบางใหญ่สิพี่
บางบางที่มันก็เป็นจ่องใหญ่ๆบางที่มันก็เป็นเบียร์
เป็นเบียร์น่ะเบียร์ลูกเขาหนีใส่ มันจ่อบางใหญ่
ก็หนึ่งนะโจบางใหญ่หนึ่ง
มันจะเป็นคือขีดอยู่บ่ขีดไปก่อนขีดไปก่อนเนี่ยมันบ่เป็นเด้ก็ไม่นะเคยเคยขีดกับยายถีบแล้ว
เฮ้ยยังลูก
เป็นว่ายายถีบไปไปเบิ่งสุดท้ายยายถีบก่อนหอบสังขารมาก่อน
จะไปคือปันได มีปัญหาเรื่องหนึ่ง
เฮ้อ
มีปัญหา
อืม
มันบืน
ถูกป่ะเนี่ย
จะไปบ่ไปบ่ไปบ่เฮ็ดตัวน่ะบ่เฮ็ดดอก มันบืนเป็นยันยันบ่ยอม
เฮ้ย
เนี่ยมันหูอยู่แหละ
มันยังกบแกะนะ
เป็นยังไง
เออมีเงินกับไป มีเงินกับคนไป
มันคือบอกว่ามีปัญหาหน่อยหนึ่ง ปัญหาทางบ้านเหรอไม่อีหยัง
ทางกระจร
ฮะ
ทางกระจร
ทางไก่สอน ไม่ยังกระตายไก่สอน
อยู่ในเงินนั่นนี่
โอ้ยตายหนาว
มันจัง
กูก็งงอยู่เรื่องเต๋อ ถ้ามีเงินกับไปกูไม้มันบอกทานไก่ซ้อนบอกเออโอ้ตายแล้วกูก็งงงง
มาดิมาดิพออาหารมาโอ้ย
ถ้าทานก็อยากกินบ่เลย
อืม
อยากชื่ออยากกินเนาะ
คนกับคนรวดคงกินบ่จ้ะ เฮ็ดนั่นก็อยากเฮ็ดนี่ก็อยาก ไปเพื่อจะไปยืนแห้ง มันนั่งเดือดบริบ่บ่
กูก็ตกใจกูเบิดว่ามึงมีปัญหาหน่อยหนึ่งว่าซั่นกูก็นึกว่าทางบ้านมึงโทรด่วนอีกแล้วซะละดอก มันจะได้เมื่อยอีกแล้วบ่บ่เป็นคือสิคิดอีกแล้วนี่ว่ะ
โอเคว่ามาดิ
อืมมันก็แนมหนาหึบแล้วและอิ่มแล้วทันทีเลยพี่น้อง
เอาจริงเอาจริง หมดจริงนะหวย
ไปก่อนพี่น้องเอ้ย แต่งขาวไปให้น้องใหม่ก่อน
โอ้มาแค่ ไม่ทนอยู่หรอก
หืม
โอเค
ไม่ใช่
กันบ่เอาเอาไปกันขาด
อืม
โอ้ยใช่
ลงมาเลยเนี่ย
เพิ่งเบิ่งเนี่ยบักอีกระแสพอบักอีออกใส่ เฮ้ยเอ้ย
กูก็เคยกินเนาะ ไม่ใช่เคยกินแล้วเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวให้น้องพอมึงโอ้ยเบิร์ดของกู
เนี่ย
อย่าเลย
ชี้เอ้ย
มามามาลูกมาไป
ต่อไปกับ ต่อไปกันโจ๊กห้ำผอมาเล่นเด้อลูกเด้อ
อย่าไปกินแอะแอะแอะ
ผอบ่เอามาไว้จักเถื่อ
อุ้ย
พอพอไปหาโปงไว้อยู่แถวน่ะ
โอ้ยกับบริ
พอก็อึดบอนไว้ลูกเอ้ยเออ
คิดนี่แล้วเนาะ เดี๋ยวไกลไปไกลมาเลย
พอบ่จ้างบอนเมียนเลย
โอ้ยใจดินนะลูกละ
เบิดบ่ฮะ
อืม
ตายเลยครับพี่น้องเอ้ยสำลีเด้อพี่น้อง
มาพี่อีมาพี่เลย มาให้แม่มา